ยุคเนี้ยมันเป็นยุคของ deck meme เอเวนแฮนส์โอ้ย
ไม่รู้เลยครับคุณค่อนข้างสมองตันนะครับบางที
อ้าว หลอกด่ากูดีกว่า Battle
เดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้ว
ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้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 ขอขอบคุณคุณแทนโวลส์คุณชก1/2นภัสอารามวัฒนพงศ์คุณจีโน่ VBC คุณเอคาชิเทสและคุณคิมมี่ณัฐวุฒิที่สมัคร Membership ของช่องเราด้วยนะครับใครที่ยังไม่สมัคร Membership ของช่องเราก็อย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับถ้าพูดตามตรงนะครับ Master Duel Contest เดี๋ยวนี้มันจะมีแต่คนทำ deck meta กันครับไม่ว่าจะเป็น Eldlich Drytron Sword Soul หรือแม้กระทั่ง Destroyer Phoenix Guy ที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ นี่ยังไม่นับ Spright Floowandereeze กับ Branded Fusion อีกนะครับเนี่ย
มันยังไม่เข้าเกมไม่ใช่เหรอ
เออว่ะยุคเนี้ยมันเป็นยุคของ deck meme วันเนี้ยผมจะเอา deck meme มาเล่น fight กับเพื่อนผมนั่นเองนะครับซึ่ง deck นั้นก็คือ Hippo Tempest นั่นเองนะครับฮิปฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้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 ไอเหี้ยพอแล้วดีกว่าพอแล้วดีกว่าไอคนดูก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยแล้วกันนะครับ
ตายแน่ อ่ะกูเริ่มก่อนเหรอ
เด็กนี้มันต้องเริ่มหลังว่ะวินเนอร์ โอ้ย มืออย่างนี้อย่ามาเลยดีกว่า
เห็นแววแพ้แล้วสินะ เอาละนะได้เวลารำเลยนะอย่างแรกกูขออิโวตอน skill อิโวทอนบึ้มตัวนี้ทิ้ง ทำ damage ใส่ฝ่ายตรงข้าม300และ call มาได้2ใบจากใน deck จากนั้นเวทอารมาการ์เดนนิ่ง
โอ้ย ยังเล่น deck cancer เสมอต้นเสมอปลายนะ concept deck มีมึงเนี่ย
ก็ deck ที่แบบทำให้คลิปมึงแม่งยาวถึง20ทีได้ไงล่ะ link summon จำชื่อไม่ได้เอามาเลย ตูม skill อารมาการ์เดนนิ่งเพิ่มผ่าน life point skill ตัวนี้เมื่อ life point เพิ่มหยิบการ์ด1ใบขึ้นมือได้ การ์ดใบนี้ถ้าสมมติว่า life point เรามากกว่าฝ่ายตรงข้าม summon ลงมาได้ จากนั้น skill ของตัว link summon release ตัวนี้ได้ อัญเชิญการ์ด1ใบจากใน deck อารมณ์เมจัสมิน
โอ้ยถ้ามีแฮนด์
skill รอเร็วเมื่อโดนบึ้มเพิ่ม500 life point skill ตัวนี้จั่ว เซต1ใบ แล้วก็ skill ตัวนี้ถ้า life point มากกว่าฝ่ายตรงข้ามเราสามารถ normal summon การ์ดได้1ใบจากบนมือ summon ลงมา
โอ้ยเด็กลำ
จากนั้น skill โรสเกิลในหลุมเราหยิบมันขึ้นมือได้แล้วจบ turn
มา แค่เห็นก็เสียวแล้ว Draw
ขัดพึ่งขัดพึ่งได้ไม่ต้องห่วงพึ่งได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ใช้งาน Pot of Extravagance 6 ใบ
ทำยังไงล่ะครับ
ยอมแพ้เดี๋ยว อุ้ย ถือว่าเล่นได้อยู่นะ ถือว่าเล่นได้อยู่
โอเคอย่างแรกเลย one for one
ฮะ
อย่างแรกเลยทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือที่เป็น monster จากนั้นสามารถ summon หนึ่งใบที่เป็นเลเวลหนึ่งได้ ถ้ามันไม่ได้ให้มึงเล่น มึงมีอะไร
ไม่มี มีแค่แม็กซี่เฉยอยากได้มือเพิ่มเข้าใจไหม <laughs> I want hands bro I want hands โอ้ย
Get destroyed skill เรา call อีโวตอนลงมา จากนั้น skill ของอีโวตอนทำงาน เราขอเบิ่มการใบนี้ทิ้ง ยิง300 damage จากนั้น call อีโวตอนมาได้2ใบ จากนั้น link summon ปู จากนั้น skill ของเลิฟเกิลที่อยู่ในดอก เราสามารถหยิบมันขึ้นมือได้
โอเค
skill ของลอเรล ถ้าสมมติ life point แล้วมากกว่าฝ่ายตรงข้าม เราสามารถอัญเชิญมันลงมาได้
อือหือ
จากนั้น skill ของจัสมิน เราขอบึ้มลอเรลทิ้ง สามารถอัญเชิญการ์ดหนึ่งใบได้จัสมินที่เป็น normal unit เอ้ยไม่ใช่ normal unit ดิ
Effect Monster
skill ของลอเรลเมื่อลงหลุมเพิ่ม 500 skill จัสมินจั่วหนึ่งใบ ส่วนอีก skill จีจัสมินที่เป็น link summon หยิบการ์ดอโรมาได้หนึ่งใบ ละเอ้ยไม่ใช่ดิ plant อย่างเดียวเราขอหยิบเป็นโรสแมรี่ skill จัสมินจั่วหนึ่งใบ จากนั้นเราเซตการ์ดสองใบ skill ของจัสมินถ้า life point ของเรามากกว่าฝ่ายตรงข้าม อัญเชิญการ์ดได้หนึ่งใบ แบบเป็น normal summon ได้อีกหนึ่ง call โรสเกิล จากนั้นเลเวล3กับเลเวล2จูนิ่ง โรสแมรี่ skill ทำงานถ้า life point แล้วมากกว่าฝ่ายตรงข้าม เพิ่มพลัง 500 ให้กับทุกตัว จากนั้นขอของแถมอโรมาโรสแมรี่แล้วจบ turn
โอเค โอเรโนทาน draw ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากขนาดนั้น แต่ว่า เอาไปกิน
ไอ้เหรอ เดี๋ยว ถ้าอย่างนั้น tap การ์ดทำการก่อน next win เขาใช้ทำงาน skill เลย เอาการ์ด plant หนึ่งใบจากในหลุมกลับเข้าไปใน deck ได้ เราขอเพิ่มพลังเราขอเพิ่ม life point ให้กับตัวเราเอง500ทำไมคุณทำอย่างนี้คุณสารเซ็ตไว้ มีเอฟเฟกต์แล้วเหรอ
นี่มีแอนิเมชันแล้วอัปเดตใหม่
ว้าว แต่เพราะว่า life point เราเพิ่มขึ้น skill ของอารามาทุกใบทำงานอย่างแรกของลอสแมรี่เลสมันได้ ช่างเถอะไอ skill สองใบแรกไม่มีผลเลยหรอกตอนนี้แต่ที่เอาคือจัสมินต่างหาก
ดูสิว่าทำอะไรได้
skill จัสมินหยิบการ์ดหนึ่งใบขึ้นมาบนมือได้ที่เป็น plant ขอเรียก มาโรแจมขึ้นมือส่วน skill ของที่เหลือทำอะไรไม่ได้ตอนนี้
ชิ
นาย show me the power
ช่วยไม่ได้ฮะ เพราะว่าพลังของเจ้ายังอ่อนด้อยไปหน่อยวินเนอร์ เพราะฉะนั้น
ว่า
ขอใช้การ์ดเวทมนต์ฮิปโปคานิวอล เพื่อ อัญเชิญฮิปโปโทเค็นลงมาในสภาพป้องกัน3ใบ อย่างน้อยก็ช่วยยื้อไปได้ turn หนึ่งแล้วกัน เราต้องรอ
แน่ใจเหรอ
เดี๋ยว
แต่สภาพน่าจะเอาไป link summon นะ
ประเด็นคือการ์ดลิงก์อ่ะ <laughs> ลืมใส่ <laughs> จบ turn
ฮะถ้าอย่างนั้นเอาไวดีขึ้นไปเหมือนเดิม skill ของเลิสเกิลหยิบขึ้นไปบนมือได้ จากนั้นขออัญเชิญลงมา แล้วก็เลเวล4กับเลเวล3จูลิง เพโรเอมเพรสอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ จากนั้นอะไรดี skill ของตัวนี้เราสามารถ
อุ้ย
call การ์ดพืชบนมือหนึ่งใบที่เลเวล5หรือมากกว่าได้
เออฮ่า มาสักที
จากนั้นโจมตีใส่3ตัวเลย ทาเกนโด
วินเนอร์เอ๋ย ไม่อยากจะพูดหรอกนะแต่เจ้าหลงในกับดักของข้าแล้ว ขอใช้งานการ์ดเวทมนต์ซูเปอร์ฮิปโปคานิวอล มีอะไรขัดไหมขัดไหม
ไม่มี
ไม่ขัดใช่ไหม เชิญ Discover Hippo ลงมา ในสภาพตั้งโจมตี ฮิปโปโทเค็น1ใบในสภาพตั้งโจมตี
ว่า
ฮิปโปโทเค็น1ใบในสภาพตั้งป้องกัน
ว้าว
และก็ฮิปโปโทเค็น1ใบในสภาพตั้งป้องกัน
ว้าว
จากนั้นเอาไอ้เหี้ยยังอัญเชิญได้อีกเหรอ ฮิปโปโทเค็น1ใบในสภาพตั้งป้องกัน
มันได้ทุกใบเลยเหรอเดี๋ยวก่อน
โอเค
มันเอาทั้งบอร์ดเลยเหรอ
battle ให้ฮิปโปโทเค็นใบนี้
What
โจมตีใส่ ดอกไม้ใบนี้
อ่ะ ละเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นอย่างนี้มันต้องมีอะไรแปลก
จากนั้นขอใช้งานการ์ดเวทมนต์ใบนี้ Inferno Tempest เนื่องจากได้รับ damage 3,000 up จะ remove การ์ดทุกใบใน deck
ฮะ
ใช่และกดเอฟเฟกต์ของเนโกเฟสทั้ง3ใบ เอฟเฟกต์ของเนโกเฟสทั้ง3ใบทำงาน เอฟเฟกต์เนียนๆด้วย chain 4 chain 4
What am I witness?
chain 3โม่ไป5
Oh my.
chain 2โม่ไป5และ chain 1โม่ไป5
หมดเด็กแล้ว
จากนั้น
เด็กแล้ว
จบ turn เนื่องจากสหายวินเนอร์ไม่สามารถจั่วการ์ดได้ ทำให้ชัยชนะเป็นของข้า <laughs> ไปไง ไปไงมีมพอไหม มีมพอไหม
กิดมือ คุณทีมครับในเมื่อเด็กคุณเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะครับเริ่มหลังจะได้เปรียบเพราะฉะนั้นผมเริ่มหลังให้ครับ
โอ้ยไอ้สหาย ไอ้สหายเอ้ย แม่น่าสงสารนิดนึงหัวเราะสุดปากไม่ได้เพราะว่าไมค์มันตัด โอเคโอเคโอเคได้ละได้ละ สหายวินเนอร์คิดว่าผมได้เริ่มก่อนคิดว่าผมจะแพ้เหรอเพราะฉะนั้น
ใช่แล้ว
จบ turn
อ่ะงั้นต้องรีบ ยิง damage ให้ได้เยอะโอเลนทานรอ อืม
<laughs> ไม่รู้ซะแล้วว่าที่ผมจั่วได้คืออะไร นี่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 
เทอย่างแรกเลย call โดนไฟบลอสซอม skill ขอเพิ่มตัวนี้ทิ้ง สามารถอัญเชิญการ์ดเผ่าพืชได้หนึ่งใบ call เป็นอีเวอร์ตอนลงมา skill อีเวอร์ตอนบึ้มตัวเอง ทีมเสีย300 life point แล้ว call token มาได้เอ้ย call อีเวอร์ตอนมาได้2ใบ จากนั้น2ใบนี้ link summon ลิชโชคัง จัสมินลงมา จากนั้น เวท field สนามอโรมาการ์เด้น skill เพิ่ม500 life point กับ500 attack ให้กับอโรมาทุกตัว skill จัสมินหยิบการ์ดเผ่าพืชได้หนึ่งใบจากบนมือแล้วหยิบรอเร็ว
อืม
skill รอเร็วเมื่อลงมาเมื่อฝ่ายตรงข้าม life point น้อยกว่า ตัวนี้สามารถอัญเชิญลงมาได้
โอเค
skill จัสมินบึ้มตัวนี้บึ้มรอเร็วทิ้ง อัญเชิญการ์ดได้หนึ่งใบ อัญเชิญเป็น เอาอะไรดี มาโลจัม
โอเค
จากนั้น skill รอเร็วเพิ่ม500 life point skill มาโลจัมใช้งานไม่ได้ตอนนี้
<laughs>
<laughs> จากนั้นเวทต่อเนื่องอโรมาการ์เด้นแล้วจบ turn เอ้ย เดี๋ยวลืม battle <laughs> แล้วเกือบแล้วเกือบแล้วจบ
โดนไป
turn
2,300 damage แต่ว่า ฮะ Draw
แต่ว่าเด็กว่าตอนนี้ในสนามเรามันไม่มีการใบไหนที่แบบสามารถตีแล้วทำ3,000
สวย
damage ให้คุณทีมได้นะครับ
แม่แต่คิดเลยไงว่ามันเป็นกลยุทธ์เดียวที่ว่าผมจะเอาชนะคุณได้สหายวินเนอร์
ไม่รู้เลยครับคุณค่อนข้างสมองตันนะครับบางที
อ้าว <laughs> ลองดาวพูดีกว่า อัญเชิญไคจูสายฟ้าลงมา
เดี๋ยว ไอ้ สับปะรด
ใช้งานซูเปอร์ฮิปโปคานิวัลครับ โอ้ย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  โอ้ยเชี่ยเพอกด โอ้ย ในเกตเหรอ ไอ้สัตว์
ไม่รู้เลยครับคุณค่อนข้างสมองตันนะครับบางที
โอเคกูยอมแพ้วินเนอร์เอาใหม่เอาใหม่ น่าเสียดายนะที่ว่าผมต้องขอจบ turn ก่อนเพราะว่าผมต้องเตรียมฟาร์ม deck นะครับมา
โอเคงั้นต้องรีบปิดและ draw คออีโวตอนลงมา กิวอีโวตอน ทำไมมีให้เล่นวะ
แม็กซี่ ให้จั่วไหมให้จั่วเถอะ
ถ้าอย่างงั้น link summon เป็นแรสแล้วจบ turn
โน้ยน้อย น้อย
อะไรเหรอครับไม่ค่อยได้ยินเลยอะครับ ประเด็นคือมันศูนย์ life ประเด็นคือมันศูนย์ attack ครับคุณทำอะไรได้ล่ะครับ มันตีมึงไม่ถึง3,000นะครับ
แม่ศูนย์ใน attack แต่มัน target เป็น attack ไม่ได้ไงบักขำ <laughs> จบ turn <laughs> จบ turn
มา งั้นต้องแชทนี้แหละ draw อารมารอเร็ว
แม็กซี่อีกรอบมา
ยังจะมีอีกเหรอ
มาสิ
เสร็จแล้วจบ turn
เดี๋ยว <laughs> จัวก่อน
เอาไงล่ะครับ
รอฮะ สหายวินเนอร์
อะไรล่ะครับ
คุณคิดว่าคุณไม่ยอมให้ผมแม็กซี่แล้วผมจะจั่วไม่ได้ใบนั้นเหรอ เพราะว่าใบนั้นอะ
ไม่รู้อะครับ แต่คุณทำอะไรผมได้ครับเพราะว่าการของผมนะครับ attack 0กับ800มันไม่ถึง3,000นะครับ
ทีบิวซันอวารอนกันไป
อ้าว ไอ
ซูเปอร์ฮิปโปคานิวอล
ทำไมคุณทำอย่างนี้กับผมล่ะครับทำไมคุณทำอย่างนี้กับผมครับ ทำไมเงียบล่ะครับทำไมคุณทำอย่างนี้กับผมครับผมพูด
ที่ผมเงียบเพราะว่าผมต้องใช้สมาธิครับสหายวินเนอร์สมาธิในการลง
ผมพูด
monster ไม่งั้นเดี๋ยวพลาดเหมือนตามวิธีที่เผลอแอชใส่ครับ
เดี๋ยวขอแค่ให้เป็นอย่างนี้อีกรอบหนึ่งคอยดู
ที่ผมเงียบเพราะผมต้องใช้สมาธิครับสหาย
ไหนขอโชว์ให้ดูหน่อยเร็ว
จากนั้นขอใช้การ์ดสุดยอดใบนี้ Leashing the Light
คืออะไร
เลือก monster ธาตุแสงหนึ่งใบครับ แล้วก็เพิ่มพลัง จงลุกขึ้นมา
เดี๋ยว
ฮิปโปสเตอรอย Battle
เดี๋ยวเดี๋ยวชิปหายแล้วเออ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 
เริ่มจากโทเค็นใบแรก
อ่ะ
โจมตีใส่ ไคจู
เออ
ฮิปโปใบที่สอง โจมตีใส่อโรมา
คิวรอเร็วเมื่อลงหลุมเพิ่ม500 life point
แล้วมันยังไงไม่ทราบฮิปโปใบที่สาม เดี๋ยว
อืม
ฮะ จากนั้น Perform a Power Hip Hippo หรือ Intermediate Discover Hippo Direct Attack
อืม tap การ์ดเบลสวิง
หมายครบ
จ่าย 1,000 life point call ลงมาจากในหลุมได้หนึ่งใบ
น้อย คิดจะขัดขวางเหรอ น้อย
ขอ call รอเร็วในสภาพตั้งรับ
ตี และสุดท้าย ถึงแม้รอเร็วในหลุมจะเพิ่ม500แต่ว่าฮิปโปโทเค็นของผมก็โอ้ย <laughs> ขึ้นเซลเช่ทำไม ขึ้น
skill อัน
ตี
หมดจากมือ เพิ่ม1,800 life point
1,800 life point เท่าไหร่วะอ๋อไม่รอดแล้วนี่ เป็นไงเป็นไง
กูนึกว่ามึงจะเล่น
เป็นไง
combo เมื่อกี้ไอ้ combo deck เอาอ่ะกูเตรียมตั้งรับกูเตรียมแผนไว้แล้วอ่ะ
เอ้ยนั่นแหละ แม่เป็นไงล่ะสหายวินเนอร์กับฮิปโปเทมเพลสของผมที่มีท่าปิดเกมถึง2ท่าครับ
กูเกลียดมึง
เฮียสรุปสั้นมาก แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็น deck ที่สนุกดีนะเว้ย deck meme เนี่ยแต่ว่าถ้าเอาไปเล่นใน rank จริงๆกูว่าเหนื่อยเหนื่อยมาก ดีนะเอามาเล่นกับมึงก่อน ก็แน่นอนครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย